สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนมา ศาลหลักเมืองสุพรรณครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแต่ว่าคนก็เยอะอยู่ เฮ้ยสวยมากเลยเนาะ ไหนน้องออมดู เฮ้ยสวยว่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยครับทุกคน เฮ้ยทำไมเราไปไหนแล้วก็เจอแต่555วะ เออจริงไม่ใช่ ออก55หรือเปล่า สวยมากเลย มา เข้าไปด้านในครับ ศาลใหญ่มากเลยครับทุกคนดูถ่ายข้างบนด้วย ครับอันนี้บรรยากาศภายในศาล สวยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นครับทุกคน ไป จะเอารองเท้าก่อน ไปดูระฆังใหญ่ ไปครับทุกคนมา ใหญ่จริงเนาะใหญ่มากเลย มากเลยครับทุกคนเนี่ย อันนี้ค่ให้ขึ้นไปข้างบน ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปออกไปข้างนอกเราไม่ขึ้นนะครับข้างบนตัวขึ้นไม่ไหว <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปเข้าในตัวมังกรกัน มังกรใช่ปะ
แมว
แมว <laughs> แมวอะไรนะ
พี่แดมไม่ไปเคาะหรอ
เดี๋ยวไปเคาะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเคาะก็ได้
แล้วเดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในนะ
โอ้โหลองดูอ่ะ นี่ถ่ายตรงนี้นะ เอาลงดิ
สวยมาก
มีประมาณนี้ เดี๋ยวนี้สวยมากเลยครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างใน โอ้ แบบว่าเขาทำดีมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรน้ำตกเหรอ โอ้โห ใหญ่มากเลยน้องออม ใหญ่เนาะ
น่าเล่น
เราเดี๋ยวเราเข้าพิพิธภัณฑ์มังกร ลุ้น
พิพิธภัณฑ์แมว
ลุ้นลุ้นลุ้นอย่างเดียวอ่ะเราลุ้นกันสองคน
ทำไม
เพราะว่า ไม่เคยมา น่าไป เข้าปะ เดี๋ยวไปดูรอบข้างก่อนค่อยมาเข้า โอ้ ใหญ่มากเลย ใช่ไปเดี๋ยวไปดูรอบข้างด้วย โหใหญ่จริงๆอ่ะอยู่ใกล้ยิ่งใหญ่เลย ใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบข้างเลยครับ นี่ ให้ทุกคนดู ไปครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม